ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมากล่าวถึงการสอนเด็ก ปัจจุบันนี้เราส่งให้เด็ก ได้มีการศึกษา แต่จริงๆแล้วไม่จริงสักเรื่องท่าน เราส่งเสริมถนน รัฐบาลไทยทุกยุคทุกสมัยส่งเสริมการคมนาคมการสร้างถนน ไม่ส่งเสริมห้วยหนักห้วยคลองหนองบึงงบในการสร้างถนนเป็นคมนาคมนั้น น้อยกว่างบที่จะฟื้นฟูระบบแม่น้ำแล้วเป็นไงตอนนี้เป็นไงท่าน รัฐบาลทุกรัฐบาลเอาเงินไปถมถนน ซ่อมถนน แต่ที่อนาคตของเด็ก1 กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นอนาคตของเด็กเท่าไหร่สามารถจ้างครูอัตราจ้างได้เท่าไหร่ ถนนมันให้อะไรล่ะ อาตมาเคยพูดแล้วว่าบ้านอาตมาเนี่ย เวลาอาตมาไปอำเภอเสนาบ้านแผนนะ ถ้าออกทางบางไทรนะท่านนะโอ้โหขยายเลนเยอะแยะไปหมด แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมเด็กอำเภอเสนาบ้านอาตมาเนี่ยไม่มีข้าวสารกิน ต้องขอข้าวสารไปทีละนะกระสอบละ5 กิโลไปแจกกิน นี่หรือการพัฒนาประเทศชาติ เด็กยากจนก็ยังยากจนอยู่อย่างนั้นแหละท่าน ไม่ส่งครูไปดูแล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9สมเด็จย่า พระมหากษัตริย์ พระเจ้าอยู่รัชกาลปัจจุบันถ้าส่งเสริมการศึกษา ไทยรัฐเนี่ยที่คุณกำพลวัชรพลนะที่ยูเนสโกประกาศเป็นบุคคลสำคัญเนี่ย ได้กำไรมาแล้วก็ไปส่งเสริมการศึกษาเด็ก ปัจจุบันนี้งบประมาณ ในการคมนาคมมากกว่าการศึกษา ตัดอัตราจ้างครูโอ้โหตัด อาตมาถามรัฐบาลทุกรัฐบาลรวมทั้งรัฐบาลนี้ด้วยรัฐบาลหน้าด้วยใครจะเป็นไม่รู้ คุณไปตัดอนาคตเด็กทำไมก็ไอ้ถนน1 กิโลเมตรเนี่ยปาเข้าไป20 ล้านเนี่ยท่าน ถนนคอนกรีตเนี่ย มันสร้างอนาคตของเด็ก เพราะฉะนั้นจึงอยากจะบอกว่าปรับเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องเด็กซะบ้าง นึกถึงตอนท่านเป็นเด็ก อย่านึกถึงตอนท่านเป็นเด็กลูกคนรวยสิท่านนึกถึงเป็นเด็กลูกคนจน แล้วบรรดาสสทั้งหลายรัฐมนตรีทั้งหลายที่เข้ามาเกี่ยวข้องขณะเนี่ยท่านต้องค้าน ไม่ฉะนั้นแล้วดูพระสงฆ์องค์เจ้าสิท่านจับเด็กมาบวชเณรหมดเลี้ยงไปส่งเสริมส่งเสียให้เขาส่องแสง แล้วก็อาศัยบารมีของโตสมภาร ไม่ใช่อาศัยเงินงบประมาณของรัฐบาลเลยท่าน ไม่คิดปฏิวเดียวเท่านั้นที่ให้พระ พระท่านทำได้ยังไงนั่นแหละคืออนาคตของชาติศาสนา และของสถาบันพระมหากษัตริย์